สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็มี หมื่น FC Point นะครับ วันนี้เราต้องการจะใช้ด่วนนะครับอ่ะจะมาดูซิในร้านค้ามีแพ็คไหนที่น่าสนใจที่จะเติมกันบ้างนะครับ เพื่อที่จะตามหาโรนัลโดอองรี ใครก็แล้วแต่นะที่ราคาแพงๆนะครับผม ข้อเสนอ limited อันนี้ไม่ใช่ละนะ น่าจะเป็นในส่วนนี้นะครับ จะเป็นแพ็คไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยก่อนที่เราจะไปเปิดแพ็คนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสักสามร้อยนะครับ ถ้าเอาฟ้าไปแลกแดงเนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ประมาณสักสามร้อยนะครับ แล้วเราก็จะได้มัลดินี่นั่นเองครับอ่ะซึ่งก็ที่เติมเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ อยากจะได้มัลดินี่มาใช้เองนะครับนะ อยู่ที่ประมาณสามร้อยนิดๆเนาะ อันนี้ก็แลกสองแลกหนึ่งก็จะเหลือสามร้อย สามร้อย ประมาณสามร้อยสิบประมาณนี้นะครับ สามร้อยสิบ ซึ่งแพ็คนะครับ ก็จะมีถ้าเราเปิดแพ็คพวกนี้มันจะให้แน่นอนนะ อย่างแพ็คเนี้ยนะครับ เปิดไปแล้วหนึ่งนะครับ ก็จะเหลืออีกเก้า ตรงนี้จะได้หนึ่งร้อยเลยครับ ถ้าเราเปิดหนึ่งอ่าครบไปก็จะอยู่ที่อีกเก้าสิบนะครับ ดังนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามนะวันนี้เราได้มาดินี่แน่นอนนะ แต่ส่วนการรีวิวอาจจะเป็นพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแพ็คไหนดีระหว่างตัวนี้ กับแพ็คนี้กับ chain pack นะครับ น่าจะเป็น chain pack ดีกว่า ดูดูท่าแล้วน่าจะดีกว่าครับ มา chain pack ดีกว่า เพราะว่าเนี่ย chain pack เนี่ยมีข้อดีคือมีการันตีตรง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า นี่ครับนะ ถ้าไม่โชคร้ายหน่อยนะ ก็จะ <laughs> ขอให้มัน เก้าสิบ ขึ้นไปเลยแล้วกันนะ เก้าสิบสาม ขึ้นไปแล้วกัน เก้าสิบ มีตัวไหนบ้าง โอ้โห ถ้า เก้าสิบ นี่แย่เลยนะ พวกนี้ขายไม่ค่อยได้นะครับ โอ้ ราคาแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากอะว่ายังไงก็ไปลองดูแพ็ค chain pack แล้วกันนะครับ อ่ะ เริ่มจากแพ็คนี้ก่อนครับ chain pack ไป สองแสงเหมือนเดิมนะครับ สองแสงเหมือนเดิม นะหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วแล้วก็สองสองสองมาไป มาหน่อยเพอมาตั้งแต่แพ็คแรกเลยยิ่งดี อิตาลีสไตรเกอร์ คีนโอ้โห
สวัสดีครับ
ยิ้มมาเชียว ตัวอื่นเป็นไงบ้าง โอเคก็ไม่เท่าไหร่นะ ไปครับ แพ็คต่อมาครับแพ็คต่อมา มา หนึ่งพันแล้วสิ หนึ่งแสง หนึ่งแสงแล้ว สองแสงมา ต้องมาหน่อย โอ้วอล์กทุกอันวะ วอล์กทุกอันเยอะเยอรมัน ซีบี เอ้ย โอ้โห ชาร์ลอตเบกแปดสิบเก้าก็จริงแต่ว่าราคาแบบ โอ้โห ราคาแบบไม่ดีมาก เฮ้ย ได้เงินได้เงิน เฮ้ย โอ้โห คือ โอมาเบิลเลยนะทุกคน โอ้โห มาเบิล ไม่ใช่เน็ตมาเบิลที่เป็นค่ายเกมนะ คือชาร์ลอตเบกมาเบิลครับ โอ้อะอย่างน้อยได้เงิน อ่ะ โอเค แต่นี่คือมาเบิลเลยครับ อืม หัวจะปวดเลย คือทำไมไม่เป็นตัวอื่นที่มาเบิลกว่านี้วะเนี่ย มาครับ เชนแพ็คที่สามนะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า มา ต้องมาแล้ว ต้องวอล์กแล้วแหละ โอ้โห ทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู นะครับ เราหวังลุ้นสองอย่างนี้ก่อนนะ ทีมชาติฝรั่งเศสก่อน อันดับแรกทีมชาติฝรั่งเศสก่อนเลย ทีมชาติฝรั่งเศสไหม โอ้ย สเปนว่ะ แอล ดับเบิลยู เปาตอเรส เฟอร์รันตอเรส <laughs> เปาตอเรส อ๋อ สองพัน เอฟ ซี ล้านห้า โอ้โห มูนิเอียน กับเปาตอเรสครับทุกคน จะรั่วเลยนะครับ มาอะไรก็ไม่รู้ นูเนสมาด้วยเฉยเลยอ่ะ โอ้โห มาครับทุกคนครับ แพ็คนี้ หมดแล้ว ห้าพัน ฉัน เอ้ย ได้ แปดสิบแปด ถึง เก้าสิบห้า หนึ่งตัว แล้วก็อันนี้ ห้าสิบ ตัว ปาด ได้หลายปานันติ เออมันก็น่าลุ้นอยู่นะนี่ ได้ตั้ง ห้าสิบ ตัว มา สามแสงแล้วกันครับ รอบนี้ รอบนี้ต้องขอสามสาแหรงแหรงแหรงหน่อยแล้วกันนะ หนึ่ง หนึ่งแล้ว สอง สามแสงแล้วกัน รอบนี้ เออ มา อืม เฮ้ย อังกฤษ ใครวะ ซีวี คิง โอ้ อือหือ ออกมาตัวเดียวเลยนะ ตัวการันตี แปดสิบแปด ขึ้นไปเนี่ย โอ้โห เฮ้ย วาลานว่ะ เฮ้ย สโตนวาลานมาหมดเลย ได้เงิน แพ็คนี้ได้ประมาณ ห้าพัน เอฟ ซี point นะครับ ได้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย สิบเอ็ด สิบสาม ประมาณเกือบเกือบยี่สิบล้านอยู่นะ เกือบเกือบนะ แต่ไม่ถึงไม่ถึง สิบเอ็ด สิบสี่ อ่า ประมาณเนี้ย ประมาณเกือบเกือบยี่สิบล้านเนี่ยครับ เกือบเกือบนะ มีวานบีท ที่เหลือก็เกลือแหละครับ เออ เห็นเห็นกันนะ ที่เหลือก็เกลือแหละ ประมาณนี้ครับทุกคน โอ้โห แปดสิบแปด ตัวเดียว แล้วแบบมาตรงปกด้วยนะ โอ้ อืม มาแพ็คสุดท้ายครับ แพ็ค สุดท้ายละมา เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าอ่ะ ไปครับทุกคนครับ สามแสงเหมือนเดิม ขอเก้าสิบห้าเถอะจริงๆ ขอเก้าสิบห้าเถอะ หนึ่งหมื่น เอฟ ซี Point ฉัน หนึ่งหมื่น เอฟ ซี Point ไม่ใช่ว่าถูกๆนะเนี่ย แต่เติมกับร้าน Double P นะครับ ถูกแน่นอนนะครับ อ่ะ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับผม จาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ไป แพ็ค แสง สาม มา ไป ไป โอ้โห เอาว่าเบลเยียม โอ้โห ชัดเจน อือหือ ขอเซฟนิดนึงนะ จวบ โอ้โห อ่ะ ก็รวมๆไปเมื่อกี้นี้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เอฟ ซี Point นะ เจ็ดสิบ ล้าน ประมาณอยู่ที่เกือบเกือบร้อยล้านนะครับทุกคนครับ F หนึ่งหมื่น เอฟ ซี Point ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันจะมีแพ็คสี่อ่ะ ประมาณ ยี่สิบ ล้าน แพ็คนี้ ห้าสิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้านแล้ว แล้วก็รวมๆนู่นนี่นั่น ก็ประมาณ แปดเก้าสิบ ล้านประมาณนี้ครับ รวมเงินนู่นนี่นั่นด้วยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคน หมดแล้วนะครับ อาทีนี้เดี๋ยวเราไปเคลมมันดินี่กันดีกว่านะ มันดินี่ชอน มันดินี่ เคลมวันนี้แต่ยังไม่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เอาเป็นรีวิววันวันหลังๆแล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ สามร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย นะครับ แลกไปเลย หนึ่งร้อย โอเค สี่ร้อย แล้ว เรียบร้อยครับ มันดินี่ต้องมา นี่ ข้อดีของมันดินี่นะ รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยน เอามาเล่น ซี บี ได้แล้วนะครับทุกคน เออ ของแท้แน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ยาวๆเลยนะครับ มันดินี่ อยู่กันยาวๆนะครับ มันดินี่อยู่กันยาวๆเลยนะจ๊ะ อยู่กันยาวๆเลย มันดินี่ น่าปึ๊บ โอ้ โอ้ ตูม ได้แล้ว โอ้ โทษที กดผิด <laughs> กดผิด อ่ะ โอ้โห โคตรใช่ อืม อ่ะ เข้าทีมหน่อยสิ ดูซิ เข้าทีมหน่อย เอามาคง เอามาเข้าทีมหน่อยสิ สลับ เฮ้ย อือหือ เก้าสิบสาม วี เอส เอ ล่ะ วี เอส เอ เก้าสิบห้ายัง ยัง ยังไม่เก้าสิบห้าเลย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ เกือบเกือบร้อยล้านเนี่ยนะ เมื่อกี้ โอเคครับ อ่ะ หลังจากที่เราแคปเหลือแพ็คอีก สองพัน นะ ก็จัดไปเลยแล้วกันนะ จัดรัวๆไปเลยนะครับ ไปดูซิ ดวงกำลังมาจริงหรือเปล่า สองพัน นี้ อองรีต้องมาแล้วล่ะนะครับ ทีเดียวเอาอยู่นะครับ สามแสงเหมือนเดิม สามแสง สอง <laughs> สอง สองเปล่า เออ อ่า ต่อไป ต่อไป อ่า ปึ๊บ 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 นี่เลย วอล์ก วอล์ก แน่นอน อื้อหือ ไม่ทองว่ะ อุโมงค์ไม่ทองครับ ซี บี วาดิโอ ชัดเจน อื้อหือ โอ้โห เอ้ย <laughs> ชาร์ลอตเบกมาอะไรบ่อยยังวะ โอ้ หัวจะปวดกับชาร์ลอตเบกว่ะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ